สวัสดียามเย็นจ้า นี่เราก็จะลงไปทานข้าวกันนะคะ และเอาบรรยากาศยามเย็นของเมืองเวสเตอโรสมาให้ดูก่อนนะคะ อุ๊ย เขาห้ามถ่ายรถ ตำรวจ <laughs> นี่เลยจ้า ยามเย็นนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่ม 20 นาทีนะคะ ยังไม่มืดเลยทุกคน เพราะว่าตอนนี้เริ่มจะเป็นหน้าร้อนแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเมนูตอนเย็นนี้จะเป็นอะไร สามีจ่าย <laughs> เดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อน อุ๊ย เปิดผ้าม่านก่อน จะได้มีแสงเข้ามาข้างใน ประหยัดพลังงาน ช่วยโรงแรม ไง น่ารักไหม เป็นแขกที่ดีนะ <laughs> เราต้องเริ่มต้นด้วย appetizer นะคะ ขนมปัง กับซอสอะไรสักอย่าง อ๋อ ขนมปังกับอะไรนะ กระเทียม เนี่ย เป็นซอสกระเทียม และนี่คืออาหารของเรานะคะ ตั้งแต่กินเนื้อที่ Sweden แล้วมันแซ่บนะคะ แล้วก็ติดใจค่ะ ก็กินต่อไปนะคะ อันนี้เป็น rib beef นะคะ ก็เป็นหลัง ส่วนหลังนะคะ เนื้อส่วนหลังของวัวนะคะ อันนี้ก็ของสามี และนี่ก็เป็นไอศกรีมของสามีจ้า ไงน่ากินไหมล่ะทุกคน กาแฟใส่นมนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลจ้า และนี่เราก็มาถึงห้องแล้วนะคะ นี่ก็มาดูทีวีกันนะคะ แล้วก็จะนอนแล้วจ้า สามีก็ดูทีวีอย่างเมามันมากทุกคน ไปแล้วจ้าฝันดีนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาภาพกีฬามันๆมาฝากอีกนะคะ แต่ไม่สามารถถ่ายหน้าคนได้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นอะไรที่แบบส่วนตัวส่วนตัวทุกคน ถ้าเราไม่ได้ขออนุญาตเขา ไม่สมควรถ่ายนะคะ ถ้าเขาฟ้องร้องเราเนี่ยเป็นเรื่องทีเดียว